ที่คุณอนุทินออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยกับตัวร่างพรบกลาโหมของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็พูดว่าทำนองว่าคือถ้า นักการเมืองพรรคการเมืองทำตัวดีๆก็ ทหารก็จะไม่ออกมายึดอำนาจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกร้ายเหมือนกันที่มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคุณอนุทินต้องมาทำบทบาทในฐานะพี่ใหญ่สั่งสอน พรรคการเมืองแกนนำนะคะหรือก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องไอ้จริยธรรมนะคะที่จะเอาไอ้เรื่องจริยธรรมออกไปจาก ตัวรัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามาสั่งสอนทำนองนี้ว่าไม่เห็นด้วยคือถ้านักการเมืองดีก็จะไม่ต้องกลัวไอ้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่แบบขำไม่ออกอะที่มาวันนี้แล้วก็ ที่ตลกยิ่งกว่าก็คือพรรคเพื่อไทยเองก็ดูเหมือนจะแบบไม่มีปากไม่มีเสียงนะก็คือแบบ เงียบมากไม่กล้าตอบโต้แต่ถ้าสมมุติจินตนาการว่าไอ้คำพูดสองอันนี้เนี่ยมันมาจากพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยดิฉันว่ากระหึ่มโซเชียลมีเดียนะคะ ใครต่อใครในเพื่อไทยคงออกมาโจมตีน่าดูเลยมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมาทำตัวหล่อทำตัวเท่มาสั่งสอนเขาได้ยังไงว่าทำตัวดีๆอะไรเงี้ยนะคะคือมันประหลาดทั้งที่มันควรจะเป็นสองพรรคที่จับมือกันในการต่อสู้กับอำนาจเดิมกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ฉันเชื่อว่าแก้ไม่ได้รวมถึงกฎหมายลูกอื่นๆก็จะแก้ไม่ได้ถ้าสองพรรคนี้ไม่จับมือกัน นะคะ
อาจารย์พวงทองครับพูดถึงรัฐธรรมนูญ60 สักหน่อยเราอยู่กับมันไม่ได้ยังไงแล้วมันมีอะไรต้องปฏิรูปครับไปข้างหน้ากันครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะขอบพระคุณสถาบันปรีดีพนมยงค์ที่เชิญดิฉันมาร่วมเสวนาวันนี้คือฟังท่านที่ติดตามเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเบื่อไหมคะ รู้สึกเหนื่อยอ่อนมากรู้สึกว่า เมื่อไหร่เราจะหลุดออกจากไอ้กับดักไอ้โบ่งแล้วที่เต็มไปด้วยก้อนหินหลุมพรางนรก นะคะสักทีหนึ่งพยายามแล้วพยายามเล่าก็รู้สึกว่า ออกยากเหลือเกิน นะคะ เพราะอะไรเพราะนี่คือการเมืองระเบียบทางการเมืองที่เขาอยากให้เป็น นะคะแล้วเขาก็วางแผนกันมาอย่างดีดีไซน์ออกแบบรัฐธรรมนูญกฎหมายลูกต่างๆไว้อย่างดี นะคะ นี่คือว่าไอการออกแบบแบบนี้เนี่ยมันเป้าหมายหลักเลยคืออะไรคือคุณพริษฐ์พูดไปบ้างแล้วนะคะคือประเด็นที่จะพูดเนี่ยก็สอดคล้องคุณพริษฐ์แต่อยากจะชวนให้ท่านมองยาวๆนะคะ ก็คือ การดีไซน์กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งรวมถึงกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางอำนาจด้วยนะคะเช่นเวลาที่เราพูดถึงกองทัพเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงพรบสภากลาโหมพูดถึงกฎหมายเกณฑ์ ทหารนะคะพูดถึง พรบความมั่นคงภายในที่เกี่ยวข้องกรมน นะคะผู้ศึกษารัฐธรรมนูญที่มาของศาลรัฐธรรมนูญในองค์กรอื่นๆนะคะคือการทำให้ที่ว่าเป้าหมายก็คือการทำให้การเมืองที่เรามีระบบสภามีการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนอำนาจของประชาชน นะคะอำนาจของประชาชนที่แสดงออกผ่านโดยการเลือกพรรคการเมืองและพรรคการเมืองไปเป็นรัฐบาลผลักดันนโยบายที่เราเห็นด้วย ทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นอ่อนแอไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพและอย่างแท้จริงจะต้องมีกลไกในการที่จะลงโทษในการที่จะปิดกั้นหรือกำจัดทำลายพรรคการเมืองที่ไม่พึงประสงค์เหล่านั้น นะคะทำให้ขณะเดียวกันเนี่ย ทำให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งเนี่ย สูญเสีย ความศรัทธาความเชื่อถือจากประชาชน นี่ก็คือความชอบธรรมที่ลดลงด้วยความอ่อนแอที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่เดียวกันก็ทำให้กลไกอำนาจของกลุ่มอำนาจเดิมนั้นเข้มแข็งขึ้นตลอด นะคะ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะรัฐธรรมนูญทุกครั้งที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นแล้วมีการรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะรัฐประหารเนี่ย มันจะทำอยู่ 3-4 อย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ 2492 รัฐธรรมนูญ 2521 2521 ให้นึกถึง สิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบภายใต้รัฐบาลพลเอกเปรมนะคะรัฐธรรมนูญ 2550 ที่มาจากการรัฐประหาร 2549 และรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ที่มาจาก 2557 การรัฐประหาร 2557 คือมุ่งทำให้อำนาจของประชาชนพรรคการเมืองรัฐบาลจากการเลือกตั้งเนี่ยอ่อนแอลงไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้กลไกของกองทัพมีอำนาจและภารกิจภายในกิจการภายในประเทศมากยิ่งขึ้น ทำให้กองทัพเป็นอิสระ จากการควบคุมของรัฐบาลมาจากการเลือกที่มาจากการเลือกตั้ง ทำให้องค์กรอิสระ นะคะ ไปอยู่ภายใต้กลไกอำนาจเขาแทน ไม่จำเป็นที่จะต้องยึดโยงกับอำนาจของประชาชน นะคะและทำให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งนั้น ไร้อำนาจในการควบคุมกลไกรัฐต่างๆซึ่งหมายถึงระบบราชการและกองทัพด้วย ทำให้ไม่สามารถผลักดันนโยบายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือว่าเหล่านี้คือหัวใจสำคัญของทุกครั้งที่เวลาที่มีการรัฐประหารแล้วก็มีการผลักดันรัฐธรรมนูญเหล่านี้ออกมานะคะเวลาที่มีการรัฐประหารนี่ฉันอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้มุ่งที่จะเปลี่ยนเพียงแค่ตัวรัฐบาลผู้นำรัฐบาล แต่เขาต้องการที่จะเปลี่ยนเกมในสภา สร้างระเบียบทางการเมืองใหม่ นะคะ รวมถึงทำให้ระบบราชการเนี่ยรับใช้เข้ามายิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเขาก็ต้องออกกฎหมายนะคะที่จะจำกัดสิทธิของประชาชนด้วยในอดีตเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าพรบปราบปรามการกระทำบำเพ็ญคอมมิวนิสต์อันนี้ดูเหมือนต่อต้านคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะแต่จริงๆคุณไปดูพรบนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวพฤติกรรมต่างๆของประชาชนประชาชนสามารถที่จะถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์ได้ง่ายๆ นะคะ ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะ นำเสนอความคิดทางเศรษฐกิจการเมืองแบบที่ตัวต้องการได้หรือแม้กระทั่งการวิพากษ์วิจารณ์ก็จะถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์ นะคะมีพรบการพิมพ์ในการที่จะควบคุมการเขียนการแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระปัจจุบันเรามีอะไรมีพรบ ควบคุมการทำงาน NGO นะคะเมื่อกี้อาจารย์ประภาสพูดถึงการไปแก้เรื่อง สิทธิชุมชนอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าทำให้พลังอำนาจการเคลื่อนไหวของประชาชนนั้นมีข้อจำกัดมากยิ่งขึ้น นะคะ ยังมีในช่วงที่รัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยมีการพยายามที่จะผลักดันพรบข้อมูลข่าวสารด้วยเพื่อที่ไปแก้พรบข้อมูลข่าวสารที่มาจาก รัฐธรรมนูญ 40 แล้วก็บรรจุลงไปว่าการเปิดเผยข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเกี่ยวข้องกับกองทัพ เข้าข่าย การกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติเป็นต้นนี่คือกฎหมายที่ นะคะทำให้ประชาชนเนี่ยก็อ่อนแอควบคุมประชาชนขณะเดียวกันก็ทำให้รัฐบาลกลไกทางการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยอ่อนแอลงด้วย แต่ว่าจะทำให้ระบบราชการเนี่ย ก็รัฐจะทำให้ระบบราชการเนี่ยเป็นอิสระจากการควบคุมของรัฐบาลด้วยที่อยากยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมในนั้นเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่ามี สิ่งที่เรียกว่าสภากลาโหมปัจจุบันเนี่ยทั้งพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองก็อยากจะแก้ส่วนนี้ นะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนที่ให้ความสำคัญก็คือส่วนที่เป็นที่เรียกว่า super board ที่ประกอบด้วย คน6คนที่จะเป็นคนที่มีอำนาจในการที่จะตัดสินเรื่องการโยกย้ายนายทหารระดับนายพลเป็นต้นไปซึ่งอันนี้เขาถือว่านี่เป็นกลไกสำคัญเลยของการที่จะป้องกันการรัฐประหาร นะคะแต่ว่า ไอ้สภากลาโหมตรงส่วนนี้ขึ้นมาส่วนที่มัน ปรากฏขึ้นมา super board ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันมาพร้อมกับรัฐธรรมนูญ มันมาพร้อมกับการรัฐประหาร 2149 และมีการแก้พรบกลาโหม นะคะแล้วก็ทำให้เกิด super board นี้ขึ้นมาคือเอาอำนาจจากการแต่งตั้งนายพลเนี่ยออกไปจาก รัฐบาลพลเรือนจากรัฐมนตรีกลาโหม ก่อนหน้านี้ไม่มี super board อันนี้ย้อนกลับไปนะคะ ไอ้ตัวสภากลาโหมเดิมทีเลยเนี่ยมันมาพร้อมกับรัฐธรรมนูญ มาพร้อมกับการรัฐประหาร 2490 พรบตัวสภากลาโหมตอนที่มันมีกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นแค่ที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมเท่านั้นในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของ ทหาร แต่พอเกิดรัฐประหาร 2520 นะคะที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลธานินทร์ ไกรวิเชียรขึ้นมา แล้วก็ในช่วงรัฐบาลพลเอกเปรมก็มีการแก้ตัวพรบกลาโหมนี้ขึ้นมา อำนาจของ สภากลาโหมมันถูกยกระดับขึ้นไปไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาอีกต่อไปแล้วแต่ทำหน้าที่ในการที่ควบคุมนโยบายทั้งหลายแหละที่เกี่ยวข้องกับกิจการทหาร นี่เป็นอีกขั้นหนึ่งนะพอมีรัฐประหารมีรัฐบาลที่มาจาก ทหารขึ้นมาเขาก็จะหาทางในการที่จะขยายอำนาจของกลไกราชการโดยเฉพาะกองทัพให้เป็นอิสระจาก รัฐบาลพลเรือนนี่พูดได้เลยว่ากองทัพปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นแค่รัฐซ้อนรัฐนะคะเป็นรัฐอิสระเลย ที่ รัฐบาลพลเรือนไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมแทรกแซงอะไรได้เลยนะคะ รวมถึง เรื่องของ เอาจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องการเกณฑ์ทหารนะคะที่เคยบอกเพื่อนบางคนว่าถ้าไม่แก้ตัวรัฐธรรมนูญนะคะคุณจะไม่สามารถที่จะแก้เรื่องพรบเรื่องการเกณฑ์ทหารนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะค่อยกลับมาพูดเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง นะคะรัฐธรรมนูญ 2550 และ 2560 ซึ่งเป็นเหมือนพี่น้องคลานตามกันมานะคะแต่ 60 นี่พลังมันเยอะกว่านะคะเพราะมาเรียนรู้จาก 50 ทำให้องค์กรอิสระเป็นอิสระจากฝ่ายการเมือง โดยสิ้นเชิงก็ว่าได้ทำให้องค์กรอิสระ แทนที่จะถูกสร้างขึ้นมานะคะตอนที่สร้างขึ้นมาจุดมุ่งหมายขององค์กรอิสระ ทำหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจรัฐ ให้มีความยุติธรรมและเคารพในสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนมากยิ่งขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะ ภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่ องค์กรอิสระเป็นเครื่องมือในการลงโทษ เครื่องมือในการที่จะ จำกัดอำนาจรวมถึงทำลายกลุ่มการเมืองที่ไม่พึงประสงค์ องค์กรอิสระไม่ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจรัฐอีกต่อไป ถ้าเขาจะอ้างว่าเขา protect ทำหน้าที่ในการปกป้องรัฐธรรมนูญก็ไปรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยนะคะที่เขามุ่ง protect ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน แนวความคิดเรื่อง civilian control แนวความคิดที่ว่า รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งควรจะมีอำนาจในการที่จะควบคุมกลไกระบบราชการทั้งข้าราชการพลเรือนองค์กรอิสระแล้วก็ กองทัพนั้นไม่ได้อยู่ในสารบบของวิธีคิดของคนเหล่านี้ที่ยึดอำนาจจากประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่ไล่มาเลยตั้งแต่ 2490 จนถึงปัจจุบัน มันไม่เคยอยู่ในวิธีคิดไม่ได้อยู่ในคำศัพท์ที่พวกเขาเห็นความจำเป็นที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้น ตรงกันข้ามต้องทำให้สิ่งที่เรียกว่าcivilian control อำนาจของฝ่ายพลเรือนนั้นอ่อนแอลง นะคะ การปฏิเสธอำนาจของรัฐบาลจากการเลือกตั้งในปัจจุบันเนี่ยขยายไปสู่หน่วยราชการสำคัญของประเทศด้วย นะคะนอกจากกรณีพรบกลาโหมที่ว่าแล้วเนี่ยคิดว่า นี่อยากให้ ชี้ให้เห็นกันหนึ่งก็คือหน่วยราชการของไทยในปัจจุบันเนี่ยนี่คือว่ามีท่านหลายท่านอาจจะได้เคยได้ยิน เมื่อเร็วๆที่พูดว่าราชการในปัจจุบันเนี่ยต่างกับราชการเมื่อ 20 ปีที่แล้ว พลังเยอะมากๆแต่ประเด็นหนึ่งที่ฉันอยากชี้ให้เห็นถึงก็คือว่า แนวความคิดว่า civilian control เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะคือบอกว่าพลเรือนรัฐบาลจากการเลือกตั้งนักการเมืองพรรคการเมืองไม่ควรจะเข้ามาแทรกแซงหน่วยราชการมันจำกัดอยู่แค่กองทัพเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เขามาขยายมาสู่ระบบราชการ พลเรือนด้วยกรณีท่านคงยังจำได้กรณีที่เอามาใช้เล่นงาน คุณยิ่งลักษณ์ นะคะที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ รักษาการนายกรัฐมนตรี คือคุณยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาแล้วก็ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีก็ยังถูกเล่นงานด้วยเรื่องที่ไปสั่งโยกย้ายเลขาธิการสมช.คุณถวิลเปลี่ยนศรีอีกฉะนั้นก็ต้องยุติอันนี้อีก ประเด็นนี้ ผิดตรงไหนนายกรัฐมนตรี โยกย้ายเลขาธิการสมช.เลขาธิการสมช.นี่สำคัญมากๆเพราะมันเกี่ยวข้องกับการทำงานในเรื่องของความมั่นคงในการข้อมูลข่าวสารเรื่อง intelligence ข่าวกรองต่างๆที่จะทำให้ที่ต้องทำหน้าที่ในการที่จะแบบ ปกป้องรัฐบาลด้วยจากภัยคุกคามจาก เช่นจากการรัฐประหารนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าการย้ายเลขาสมช.ซึ่งย้ายกันมาตลอดนะคะในอดีตเนี่ยเรื่องนายกรัฐมนตรีย้ายเลขาสมช.ไม่เคยเป็นปัญหา แต่กรณี คุณยิ่งลักษณ์ ถูกลงโทษด้วยกรณีนี้ นะคะและนี่ก็ว่าแนวความคิดนี้มันขยายไปสู่ส่วนอื่นๆด้วยนะคะในปัจจุบัน นี่อยากยก กรณีหนึ่งที่มันมีข่าวหนึ่งซึ่งดิฉันอ่านแล้วฉันก็แบบค่อนข้างรู้สึกแบบ กังวลนะคะคือตอนที่พรรคประชาชนเสนอร่างแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเข้าไปเนี่ยแล้วก็อันนี้เนี่ยก็เข้าสู่การพิจารณาของครม.แล้วถูกตีกลับมาเมื่อวันที่22ตุลาคมปีนี้นะคะประเด็นสำคัญที่ถูกตีกลับนะคะถ้าอ่านจากข่าวแล้วคือความเห็นของหน่วยราชการสำคัญที่ไม่เห็นด้วยกับ ร่างพรบนี้ของพรรคประชาชนหน่วยราชการที่คัดค้านเนี่ยคือกองทัพกรมนอันนี้เข้าใจได้นะคะว่าทำไมเขาคัดค้าน แต่ยังมีหน่วยงานอื่นด้วยที่ก็ไม่เอาด้วยเช่นสมช.สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักงบประมาณ แม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศเองก็บอกว่าเห็นด้วยประเด็นเดียวคือประเด็นเรื่องการส่งทหารไปร่วมใน ภารกิจ ปกป้องสันติภาพอะไรประเภทนี้แต่ส่วนอื่นก็แล้วแต่ทหารจะว่าอย่างไร นะคะกรณีนี้ยังคิดว่ามันกลายเป็นว่าช่วยกันปกป้องอำนาจหน่วยราชการด้วยกันเองหน่วยราชการที่เป็นของพลเรือนเองก็กลับมาช่วยกันปกป้องอำนาจของหน่วยราชการที่เป็นทหารด้วยกันเอง นะ นี่คิดว่าเขาทำด้วยภายใต้ความคิดว่า อันนี้เป็นเรื่องของหน่วยราชการพรรคการเมืองไม่ควรที่จะเข้ามาพยายามที่จะจำกัดอำนาจและความอิสระของหน่วยราชการ นะงั้นเนี่ยนี่ก็ว่านี้เราไม่ได้กำลังสู้กับเพียงแค่ ตัวกฎหมายอย่างเดียวเราสู้กับสิ่งที่มันเป็น public opinion โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ มัน ได้รับการยอมรับกันทั้งคนที่อยู่ในราชการและสื่อมวลชนด้วยนี่ก็เรียกว่ามันไม่เจอการตั้งคำถามประเภทนี้จากสื่อมวลชนจากคนทั่วไปว่ากรณีคุณยิ่งลักษณ์เองโอเคกระแสตอนนั้นเนี่ยคือกระแสต่อต้านคุณยิ่งลักษณ์มันมาแรงมากเพราะกับกกปส.แต่มันผิดตรงไหนอ่ะหรือแม้กระทั่งความเห็นของ เวลาที่มันมีการโยกย้ายข้าราชการเนี่ยกลายเป็นว่าคำพูดที่ว่านักการเมืองกลั่นแกล้งราชการเนี่ยกลายเป็นกระแสหลักที่ถูกส่งต่อกันไปในสื่อมวลชนแต่เวลาข้าราชการแต่งตั้งโยกย้ายกันเองนะคะเราก็จะได้ยินว่าคนนี้เป็นคนของรุ่นนั้นของคนนี้ของ faction นั้นของกลุ่มนี้ปีกนี้ นี่ไม่ใช่เป็นการเล่นพรรคเล่นพวกหรอคะ ทำไมเราไม่เป็นปัญหาเราไม่ตั้งคำถามเรากลับ รับข้อมูลเหล่านี้เข้ามาเรากลับเป็นเรื่องปกติ นะหมายความว่าอะไร Public Opinion ของคนไทยเนี่ยมันต่อต้านพรรคการเมืองนักการเมือง อยู่ตลอดเวลา นะคะ
ครับ
คุณพี่ที่ทำเหมือนว่าที่หมดเวลาแล้วหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
<laughs> ครับ
โอเคโอเคก็คืออย่างที่ คือถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะคะอยากสรุปได้ว่าถ้าเราไม่พยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับอำนาจของกลไกอื่นๆต่อไปเนี่ย เราก็จะทำอะไรไม่ได้ในหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสิทธิชุมชนเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของสวนะคะรวมถึง เรื่องของการพยายามที่จำกัดอำนาจกองทัพให้กองทัพเนี่ยเป็นกองทัพ มืออาชีพจริงๆเป็นขนาดเล็กมันมีประสิทธิภาพขณะนี้กองทัพทำในหลายๆเรื่องที่ออกไปมากนะคะใช้กำลังคนมากมายทำในกิจการหลายๆเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทหารโดยตรง นะคะมันทำให้โอกาสที่กองทัพจะพัฒนาตัวเองเป็นหน่วยงานที่มี ประสิทธิภาพในการที่จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านของมหาอำนาจการจัดซื้อจัดจ้างอาวุธที่มีประสิทธิภาพไว้ป้องกันประเทศได้จริงๆเนี่ยคิดว่าส่วนนี้เนี่ยมันอ่อนแอลง นะคะ ถ้าเราไม่เริ่มจากมองเห็นปัญหาเหล่านี้ว่าอะไรคือ ระเบียบทางการเมืองอันใหญ่ที่ต้องการสร้างขึ้นมาแล้วมันกระทบต่อทุกคน นะคะมันกระทบกับพวกเราทุกคนคุณไม่ต้องหวังเรื่องของการปฏิรูปธุรกิจกองทัพด้วยเพราะธุรกิจกองทัพจำนวนมากกระทำในนามของความมั่นคงภายในของชาติ นะคะถ้าคุณไม่แก้นิยามนี้ในรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับภารกิจของกองทัพ คุณก็จะไม่สามารถที่จะแก้กฎหมายทั้งหลายแหล่รวมถึงกิจกรรมจำนวนมากทั้งของกองทัพนะคะแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงอื่นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ตอนท้ายอาจารย์มา ตอบคำถามที่ผมอยากจะถามแล้ว แต่ว่าอยากให้อาจารย์ช่วยลากผมอาจารย์ถือไมค์ไว้แล้วช่วยผมลากอีกนิดหนึ่งอาจารย์ เรื่องกองทัพอำนาจทหารที่ปฏิรูปไม่ได้เสนอพรบ เขาก็ไม่เอาจริง ๆ ผมยังงงอยู่เนาะนายกครม.ไม่บรรจุเพราะหน่วยราชการไม่เห็นด้วย หน่วยราชการมันเป็นคนพิจารณากฎหมายเมื่อไหร่วะแต่เอา แล้วถ้าเราได้รัฐธรรมนูญใหม่ มีโอกาสในการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ เราจะสามารถลากไปสู่การจำกัดอำนาจกองทัพการปฏิรูปกองทัพได้ไหมครับอาจารย์
คืองี้ นี่คิดว่าอำนาจของกองทัพเนี่ยโยงกับรัฐธรรมนูญเสมอเวลาที่ฉันไปอ่านงานเขียนของกองทัพเนี่ยที่เขาอธิบายว่าทำไมเขาจึงสามารถที่จะมีโครงการพัฒนาชนบทโครงการ โคกหนองนาโครงการแก้มลิงโครงการทั้งหลายแหล่นะคะหรือแม้กระทั่งกำจัดความยากจนมันเกี่ยวข้องความมั่นคงภายใน นะคะ คราวนี้อันนี้แล้วเขาก็จะอ้างเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญว่ามันได้มอบหมายภารกิจเหล่านี้เนี่ยให้กับกองทัพซึ่งภารกิจเหล่านี้เนี่ยมาเริ่มจากรัฐธรรมนูญ 2517 นะคะที่ฉันไม่ได้มองรัฐธรรมนูญ 2517 ว่าเป็นประชาธิปไตยสักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับอำนาจของกองทัพคือต้องเข้าใจว่าอำนาจรัฐธรรมนูญ 2517 เนี่ยมันได้ขยายกองอำนาจหน้าที่ภารกิจของกองทัพเนี่ยออกไปไกลกว่ารัฐธรรมนูญ 2475 2475 เนี่ยระบุไว้เพียงแค่ว่าอำนาจหน้าที่ของกองทัพคือปกป้อง ดินแดนและหน้าที่ไตยนะคะ ของไทย คำพูดไปเป๊ะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคือเนี่ยภารกิจคือเป็นภารกิจของการปกป้อง ประเทศจากภัยคุกคามภายนอก แต่ว่า 2517 เนี่ยขยายออกไปนะคะก็คือ 1 กำลังทหารพึงใช้เพื่อการรบหรือการสงครามโอเคอันนี้เป็นภารกิจทางด้านการทหารปกติที่ประเทศมี 2 เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ 3 เพื่อปราบปรามการกบฏและการจลาจลนี่เรื่องภายในอันที่ 2 ก็เรื่องภายในใช่ไหมคะอันที่ 4 เพื่อการรักษาความมั่นคงของรัฐซึ่งกว้างมหาศาล อาจจะเป็นมาจากภัยคุกคามความมั่นคงก็ได้เช่นเกิดปรากฏการณ์เหลืองแดงเกิดปรากฏการณ์เยาวชน ลุกฮือขึ้นมานะคะในการที่จะต่อต้าน
ครับ
รัฐก็ถือว่านี่เป็นความมั่นคงของรัฐด้วย 5 เพื่อการพัฒนาประเทศ
อ่า
นี่คือภารกิจที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ 2517 แล้วไม่เคยถูกแก้อาจจะแก้คำพูดนิดหน่อยแต่สาระสำคัญยังคงอยู่เสมอ แล้วกองทัพมักจะอ้างอยู่เสมอว่าตัวเองมีภารกิจในการทำเหล่านี้สิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ
ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยอย่างธุรกิจกองทัพเนี่ยอย่างเช่นเขาไปทำเรื่องของอุตสาหกรรมยาองค์การเภสัชกรรมทหารเนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นยาสามัญประจำบ้านยาพวกแบบ พวก ยาแก้ท้องอืดยา ขมิ้นชันอะไรพวกนี้นะคะชมพูอะไรพวกนี้เขาก็อ้างเรื่องความมั่นคงทางยาที่ประเทศจะต้องมี
ครับ
เขาไปทำ กิจกรรมที่เกี่ยวกับการสมมุติเรื่องโควิดเรื่องอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่ง EEC เอา
ครับ
EEC ดีกว่า EEC เนี่ยที่กองทัพเรือเข้าไปตั้งงบประมาณจำนวนมากในการพัฒนาพื้นที่ EEC พื้นที่ไออู่ตะเภาก็อ้างเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเขาก็ต้องมีบทบาท
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องคุณต้องไปแก้ตัวรัฐธรรมนูญด้วยแล้วตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะยังเป็นฐานของการไปดีไซน์เรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
อืม
เรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็จะบอกว่าการพัฒนาประเทศต้องพัฒนาเพื่อความมั่นคงพอมีคำนี้ปุ๊บกองทัพก็บอกดังนั้นเวลาคุณไปดูเขาตั้งงบประมาณมาแล้วบอกว่างบประมาณอันนี้เนี่ยอยู่มันตอบสนองเรื่องยุทธศาสตร์ชาติข้อไหนตอบสนองเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติข้อไหน
ครับ
มันจะถูกใช้ในการที่จะรองรับกิจการมากมายฉะนั้นอยู่ๆมาวันหนึ่งคุณบอกว่าคุณจะไปแก้ นะคะเอาตัดเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกจากกองทัพเขาจะบอกไม่ได้รัฐธรรมนูญบอกไว้ว่าเขาต้องทำเรื่องพวกนี้
อืม
แล้วก็จะเชื่อว่าถึงวันนั้นจะต้องมีการไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่าสิ่งที่
ครับ
พรรคการเมืองนี้เนี่ยต้องการที่จะตัดอำนาจหน้าที่อันนี้ของกองทัพไปเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับผมขอบคุณครับไอ้ข้อ4ข้อ5เนี่ย ขยายนิยามความมั่นคงพัฒนาประเทศเนาะทำให้ทหารเนี่ยแบกอำนาจและภารกิจเยอะเกินไปที่ไม่ใช่เรื่องการรบอีกต่อไปถ้าเรามาแก้เรื่องนี้ได้อย่างน้อยอย่างน้อยเขาจะอ้างได้น้อยลงนะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่พูดถึงมุมนี้ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าใจมันมากนักเดี๋ยวผมจะไปอ่านต่อ
อาจจะ ตอบประเด็นที่คุณวรัยชัยถามตอนแรกนะคะที่บอกว่าที่คุณอนุทินออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยกับตัวร่างพรบกลาโหมของพรรคเพื่อไทยนะคะเราพูดว่าทำนองว่าคือถ้า นักการเมืองพรรคการเมืองทำตัวดีๆก็ ทหารก็จะไม่ออกมายึดอำนาจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกร้ายเหมือนกันที่มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคุณอนุทินต้องมาทำบทบาทในฐานะพี่ใหญ่สั่งสอน พรรคการเมืองแกนนำนะคะหรือก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องไอ้จริยธรรมนะคะที่จะเอาไอ้เรื่องจริยธรรมออกไปจาก ตัวรัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามาสั่งสอนทำนองนี้ว่าคือไม่เห็นด้วยคือถ้านักการเมืองดีก็จะไม่ต้องกลัวไอ้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่แบบขำไม่ออกอะที่มาวันนี้แล้วก็ ที่ตลกยิ่งกว่าก็คือพรรคเพื่อไทยเองก็ดูเหมือนจะแบบไม่มีปากไม่มีเสียงนะก็คือแบบ เงียบมากไม่กล้าตอบโต้แต่ถ้าสมมุติจินตนาการว่าไอ้คำพูดสองอันนี้เนี่ยมันมาจากพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยดิฉันว่ากระหึ่มโซเชียลมีเดียนะคะ ใครต่อใครในเพื่อไทยคงออกมาโจมตีน่าดูเลยมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมาทำตัวหล่อทำตัวเท่มาสั่งสอนเขาได้ยังไงว่าทำตัวดีๆอะไรเงี้ยนะคะคือมันประหลาดทั้งที่มันควรจะเป็นสองพรรคที่จับมือกันในการต่อสู้กับอำนาจเดิมกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ฉันเชื่อว่าแก้ไม่ได้รวมถึงกฎหมายลูกอื่นๆก็จะแก้ไม่ได้ถ้าสองพรรคนี้ไม่จับมือกัน นะคะคือ นี่อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าโอกาสที่แก้รัฐธรรมนูญให้ได้ภายใน 70 เนี่ยมันดูเหมือนมันห่างไกลออกไปเรื่อยๆแต่ว่าการทำให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย โดยอาศัยความร่วมมือของสองพรรคใหญ่รวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลอื่นด้วยนะคะ ที่เห็นความจำเป็นของการที่จะต้องทำให้ระบบการเมืองมันดีนะคะให้ประชาชนสนับสนุนได้เนี่ยมันไม่ได้แค่รัฐธรรมนูญอะในระหว่างนี้เนี่ย ไอ้180 วันใช่ไหมคะที่จะต้องนั่งรอให้ครบก่อนกำหนดถึงจะทำอะไรได้เนี่ยมันมีกฎหมายอื่นอีกอะที่มันต้องร่วมกันผลักดันให้มันทำได้ไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎอัยการศึกให้อำนาจนั้นมาอยู่ที่รัฐบาลต้องไม่ให้กฎอัยการศึกกลายเป็นเครื่องมือของการทำรัฐประหารอีกแก้พรกฉุกเฉินให้อำนาจนั้นเนี่ยถูกตรวจสอบโดยรัฐสภาไม่ใช่นึกอยากต่ออายุเมื่อไหร่ก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าอยากจะต่ออายุสมมุติว่าเกิน2 อาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยก็จะต้องผ่านที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรคือมันมีกฎหมายอย่าง หรือแม้กระทั่งพรบความมั่นคงภายในก็ควรแก้ นะคะหรือแม้กระทั่งสภากลาโหมอย่าถอนดิฉันขอร้อง พรรคเพื่อไทยอย่าถอนร่างพรบกลาโหมของตัวเองออกไปยิ่งว่าตอนนี้เนี่ยมันมีร่าง การจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมอยู่2อันก็คือของพรรคประชาชนกับเพื่อไทย ถกกันจับมือกันว่าจะเอาตรงไหนของสองร่างนี้แล้วผลักดัน นะคะอันนี้สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ไอ้สิ่งที่เรียกว่า civil control เนี่ยมันเข้มแข็งขึ้น นะ และขณะเดียวกันเนี่ยยังเชื่อว่าอันนี้มันจะกลายเป็นพลังต่อรองทางการเมือง ของฝ่ายประชาชนของพรรคการเมืองต่ออำนาจเก่าที่ครอบงำการเมืองอยู่ มันอาจจะส่งผลต่อการต่อรองด้านการเมืองในการแก้รัฐธรรมนูญด้วยก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะคะจบัดนี้คิดว่าเรารู้สึกว่ามันเจตจำนงของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ชัดเจนอ่ะ มันดูอ่อนแอดูปวกเปียกดูแบบกลัวตลอดเวลายอมจำนนกับอำนาจอยู่ตลอดเวลา นี่ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยหลังการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมา2 ครั้งที่ผ่านมานะคะแล้วก็ไม่รู้จะแก้ได้เมื่อไหร่ อย่าทำให้อำนาจต่อรองทางการเมืองของคุณที่ได้มาจากประชาชนที่มอบให้กับคุณจากการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่สูญเปล่า ต้องจับมือกันถ้าไม่ทำแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยไม่ทำแบบนี้นะคะความเชื่อของประชาชนในขณะที่มากขึ้นเรื่อยๆว่า พรรคเพื่อไทยนั้น สิ่งที่ทำทุกวันนี้ไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ในการผลักดันแก้ไขทางการเมืองปัญหาทางการเมืองปัญหาทางกฎหมายทั้งหลายแหล่ เสียงกระหึ่มว่าการกำหนดนโยบายต่างๆอิงอยู่กับผลประโยชน์คนไม่กี่คนในพรรคมันจะไม่จางหายไปและยิ่งระยะยาวคุณก็จะยิ่งสูญเสียความชอบธรรมคุณจะไม่มีหลังพิงหลังพิงของคุณขณะนี้มีอันเดียวคือประชาชน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ